ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาใช้ ระเบิดนะครับ เล่นด่านนี้นะ อันนี้ผมน่าจะแบบตัดช้ากว่าปกตินะครับ เพราะว่าแบบ คอมมีปัญหาอีกแล้ว <laughs> โอเคอันนี้เป็นทีมเรานะ คือถ้าเกิดใครมาดูมันอาจจะแบบอ่อนนะครับ เพราะว่าแบบ คือมันน่าจะอัปเดตไปไกลแล้ว เพราะว่าวันนี้มันน่าจะอัปเดตนะครับ นะ เราใช้หมดเลยนะบัฟ เรามี TNT ระเบิดอยู่หลายลูกนะ แล้วก็มี TNT 2 ลูกนะครับ เนี่ยเขาใช้บัฟ บึกตังว่าเราได้ป่ะเราได้เหรอ ผมไปอ่านเมนต์มาน้องเขาบอกว่า เราได้ด้วยนะโอเคเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะ เดี๋ยวลองหาวิธีกดอีกนะ รอจังหวะ มา อีกลูก อู้แข็งว่ะ มาครับต่ออีกนะ โอเค เราใช้เลยนะ TNT เรามีเยอะนะครับนี่ ได้9เพชร นะกดตีก่อนนะ แต่ผมรอใช้ TNT ที่มันเป็นตะคุ่มเยอะๆนะครับเป็นแบบ คุ่มมาเยอะๆนะแบบเรียนเยอะๆเฮ้ยเพื่อนเรากดไอ้นี่ว่ะ มา แกแตกแล้วครับอันนี้เรียวๆเลยนะไม่ดีไม่รีเลยนะไม่รีให้นะ อุ้ยเอาดีอุ้ยดูเงินครับ เอาเรื่องมาทีนทีครับ เนี่ย โดนดูดหมด โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะอุ้ยมัน มาอีกวงเมีย น่าจะระเบิดหมดดูดิครับเกลี้ยง ดูตรงนี้ตรงนี้ โอเค เฮ้ยไม่เกิดวะ ไม่เกิดแล้วตรงนั้น โอ้โหดูครับ ฟาร์มอย่างเร็วนะ ฟาร์มเร็วผมว่าน่าจะฟาร์มเร็วที่สุดแล้วแหละโอ้โหดูดีครับ ความเร็วมาก โอ้โห ดูดิ หาย อันนี้แค่แบบอันเล็กนะ โอ้โห เอาดิ รู้จักอันนี้นะ ทองเราอย่างเดียวนะตอนนี้ โอ้โห ดูครับ เอาไปสุ่มไข่ได้เยอะอยู่นะนี่ เอาอีก เนี่ย โอ้ เพชรก็มาอย่างเยอะนะ รวยเลยงานนี้ ยังไม่หมด ดูครับ ถึงยาก มา ยังเหลืออีกเยอะ โอ้ผมว่าผมไม่เยอะนะนี่ เฮ้ย เบานะ โอ้โห สัตว์เลี้ยงผมนี่แบบอ่อนไปเลยนะเจอนี่ ผมอยากได้ว่ะ เอาไว้ฟาร์มด่านสุดท้ายนะ โอ้โห มันระเบิดได้หมดทุกอย่างเลยวะเนี่ย โอ้โห เก็บไว้ใช้นะครับ ใครที่แบบไปสุ่มได้วะ นี่ เฮ้ย เพชร เพชร ดู ระเบิด อุ้ย เพชรยังไม่แตกว่ะ กล่องเพชร ความทนทานมันสูงว่ะ กูตีไว้ก่อน มา เอาใหม่ เป็นยังไงอะครับ นอน มุมไหนดี มุมนี้วะ ตรงนี้มีเหรียญทองคูณนะ หายไปดี คือถ้าในโทรศัพท์นี่อาจจะแหลกนะ อันนี้ยังไม่หมดนะ เรายังเหลือ TNT นะ ไปครับ เดี๋ยวปักอันนี้ก่อน ปักแม่เหล็กใหม่ หาย โอ้โห เลี่ยงครับ เพื่อนหนีวะ เพื่อนยังอยู่ปะวะ น่าจะเหลือแค่เรานะครับ โห ตึงจัด เบรกเซียน ตอนนี้ผมไป 3,000 นะ อย่างเยอะนะ โอ้โห โกงเกิน มุมไหน ไปลองทีมทีนะครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ เงินเด้ง เฮ้ย ทีมทีอย่างโกงนะ ผมว่าอยู่ทำไมเขาขายแพงนะ อันนี้ผมไม่ขายนะ ผมเอามาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ดู คือเราอย่างไรเราก็ต้องมีแม่เหล็กนะครับ โอ้โห สุดมาก โอเค อันสุดท้าย ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะ ผมขออนุญาตไปตีหินสมบัติต่อแล้วกัน แล้วก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย